โนดดอกอัจฉริยะชนกับโนดลังข้าวเจ้าหน้าจุด โนดดอกอัจฉริยะชนกับโนดลังข้าวเจ้าหน้าจุดบุตรบุญธรรม กับวัวคูลานนะครับชนกันซ่องลานหนึ่งแสนบาทเต็มนะครับ ซ่องลานหนึ่งแสนบาทเต็มข้ามมาแล้ว จากกระบี่ครับ ลังข้าวครับนี่คือโนดลังข้าวเจ้าหน้าจุดบุตรบุญธรรมเรื่อยลูกยก ฟ้องในปอจังหวัดกระบี่ครับ โนดดอกอัจฉริยะที่ก็ว่าแก่งนักแก่งหน้านี่ครับโนดลังข้าวที่กล้าที่จะจับกล้าที่จะชนด้วยนะครับ ครับวัวดีครับวัวดีเจอกันแล้วครับ วัวดียอมไปวัวดังวัวดังยอมไปวัวดีเป็นสัจธรรมของวัวชน ครับอีกสักครู่นักมีคำตอบนะครับวัวสองล้านหนึ่งแสนบาท แต่ว่างโนดดอกอัจฉริยะนะครับ วัวน้องไม่มาแรงแซงตะลุในจังหวัดตรังนะครับ ชนกับวัวจากจังหวัดกระบี่ครับเตี๋ยอยู่ในจอทีวีนะครับจากจังหวัดกระบี่ครับ นี่คือโนด ลังข้าวหน้าจุดบุตรบุญธรรมเรือลูกยอกครับ มีหน้าจุดอยู่ที่หน้ามีข้าวหน้าจุดเป็นจุดครับ ไม่กลัวกับไม่กลัวลังข้าวไม่กลัวกลาจับกลาชนกับ ทุกราวอารมณ์กับวัวเงินลานกับวัวเงินลานข้องจริงกับข้องจริง ว่ายลานลานน้ำเบิ้ล สองลานหนึ่งแสนบาทครับ ดูอารมณ์แล้วก็คึกคักครับคึกคัก อีกสักครู่มีคำตอบครับ วัวดังหรือวัวดีวัวดีหรือวัวดังอีกสักครู่มีคำตอบ โนดดอกอัจฉริยะครับนี่คือโนดดอกอัจฉริยะ เหล็กว่าประมาณช่องเบอร์นะครับก็ว่าวัวดีวัวแข็งวัวสู้วัวต้นวัวอึด ครับข้องนองเพลงจากเขาวีเซตครับ จดมาไล่วัวเลยครับ เรามาแรกแล้วคนจังหูแล้วครับมีตั้งใจมาแล้ววัวลานตั้งใจมาแล้ววัวกูนี้ แต่ว่างกระบี่ก็ขั้นโตขั้นตอบ เขาบอกว่าระยะหลังๆนี่วางประเภทแย่ว่าท้องเบอร์เพ่ครับ อีกสักครู่นะครับแต่ว่างจนจริงแย่ว่าท้องเบอร์กับว่างแย่ว่าท้องเบอร์ ใครจะอยู่ใครจะไปครับ ดังกับดีดีกับเด่นนะครับ มันต้องเลื่อยอยู่ตัวต่อเดียวนะ ชนกันสองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับไม่ธรรมดา ค่าเครื่องนับเบิ้ลมาครับวันนี้ ถึงจะต้องการความเตียงตรงแม่นยำรวดเร็ว อกเรียกร้องครับอกเรียกร้องครับ ราคากับราคาตลาดรุ่นตลาดรัวกันนะนี่อกเรียกร้อง เจ็ดมีต่อกับเจ็ดมีต่ออกมีร่อง ไอ้ดอกนี้เป็นต่อแล้วก็เป็นต่อ ตัวเล็กเป็นต่อตัวใหญ่ครับ กระบี่ กระบี่เป็นรองนะครับกระบี่เป็นรอง ตัวใหญ่ว่าร่องเบอร์แต่เป็นรอง อีกสักครู่มีคำตอบ ราคายันอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับหกไม่มีหกมีรองแต่ไม่มีต่อครับเจ็ดมีต่อแต่ไม่มีรอง ราคายันอยู่ที่สิบเจ็ดครับ ตรังเป็นต่อกระบี่นะครับ อีกนาหนึ่งประวัติศาสตร์ของจังหวัดตรังนะครับ วัวดังจาก กระบี่นะครับและวัวดีจากตรังครับ พบกันแล้ว ตัวที่ตู้วางตัวเป็นรองครับไม่ใจน้อยนะครับคุยมาคุยมือ จากการจากกันครับ จะขึ้นหรือขึ้นตีต่อนี่ตัวต่อมัน แน่นมันจัดโดดอยู่แล้วที่ไม้ลายมือ จิตใจครับ จังหวันนี่ ลองลองตามเซียนหรือว่าฝีมือไม่รองทักเดียวรู้กัน บางตัววัวฝีมือไม่เป็นรองแต่เซียนไหนเป็นรอง คู่นี้เรามาแลกกัน มันรองปล่อยเลย รองปล่อยมันรู้ไม่ได้หรือรองปล่อยเซียนไหนมันเป็นรอง อีกสักครู่มีคำตอบแล้ว ผ่านแล้วหนึ่งนาทีผ่านแล้วหนึ่งนาที อืม ดอกอัจฉริยะนี่ตัวรองก็เทมาบน เจ็ดก็มีรองเหมือนกัน สมศักดิ์ศรีวัวเงินล้านครับ สองล้านหนึ่งแสนบาทครับคนนี้สองล้านหนึ่งแสนบาท จนฝีมือทางกู ทำแล้วที่รอคอยกับรอคอยมานั่นกูนี้ วัวดีต้องเจอกับวัวดี วัวดังต้องเจอวัวดัง วัวดังกระบี่ วัวดีจังหวัดตรัง พบกันที่สนามเทศบาลนครตรังครับ งานวันแรกของงานงานเฉลิมพระชนมพรรษา จนกันเจ็ดวันนี่วันแรก ไปแล้วช่องนาที นี่ ตัวรองไม่มีกลัวตัวรองไม่มีกลัว ตัวต่อกันเข้าไป แปดราคาขึ้นครับ แปดเรียกร้อง นี่ไอ้ดอกอัดไป เสียงเรียกเมื่อแดงเลย เบอร์ดำแล้วกับเบอร์ดำนี่ นี่ เสียงเบอร์ดำแล้วเบอร์ดำแล้ว ไอ้ดำพาไปดำพาไปดำพาไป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 ไอ้แดงตีขึ้นไป ไอ้แดงไอ้ดอกไอ้ดอกตีขึ้นไอ้ดำตีขึ้นมา ดำหรือแดงแดงหรือดำอีกสักครู่มีคำตอบ ตลาดรุ่นตลาดวัวตื่นตาตื่นใจเดียวกับคนนี้ นี่ต้องเข้าใจว่าเจ้าวงบินควายดำนี้ก็ไม่น้อยนะครับประสบการณ์จน จนมาไล่วัวแล้วมีมาว่าแดงไล่เท้า แดงจนมาท่าวัว นี่แดงใช่ไหม ฝ่ายดำถึงเป็นรองคดีวันดีขึ้นกับเรื่องเบอร์แดงนะ คนมากมายกายกองเยอะแยะตาแพ้จังหูลุยทีเดียวกับสนามวันนี้กับต้องการจะมาแล้ววัวกูนี้ครับ ถือว่าในรอบเจ็ดวันกูนี้น่าจะเด่นว่าเพื่อนครับ เป็นกูเอกพิเศษชุดชุดพิเศษกับชนกันช่องลานหนึ่งแสนบาท เลี้ยวกัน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 ไหนแดงตามอยู่ไม่อยู่ เสียงเบอร์ดำเบอร์ดำไปตรงนี้นี่ นี่ นี่ แดงมาได้คืน ฝ่ายแดงได้คืนกับวัดเที่ยวเหมือนกัน วันแล้วหกนาทีหกนาที เป็นอีกคู่นึงนะครับติดเซียนจับตาแรกกับคู่นี้ จับตาเล่ว่าเจ้านะ เขาแล่มันจะต้องจับตานี่เขาแล่ไปนั้นแล่จับตาตรงนี้เลยเห็น เขาประกาศน้ำเดินไปเดินมา ถ้าเดินมาแล้วก็อย่าเดินไป ถ้าอย่าถ้าเดินไปแล้วก็อย่าเดินมา คือตายดีต้องอย่าเดินไปและเดินมา ไอ้ดำได้แล้ว ดำได้แล้วดอกลอมลอมลอมนี่ นี่ วัวเล็กไปวัวใหญ่เป็นสัจธรรม วัวเล็กไปวัวใหญ่เป็นสัจธรรม นี่ ได้ที่กับได้ที่เจ็ดนาทีเจ็ดนาที เจ็ดนาที เจ็ดนาทีกับเจ็ดนาทีกับเจ็ดนาทีว่าดีจากกระบี่ ได้ข้างกับ ดอกอัจฉริยะไม่เอากับไม่เอา ตัวมันแหลกกับตัวมันแหลก ไม่ก้าวไม่ก้าวตันรองเอกับตันรองเอ ได้ข้างกับได้ข้างขอบข้องจริงกับมานี้ ขอบข้องจริงจะไหนวะนี่พอวัวเนี่ยนึมันก็วัวนุยก็วัวแต่ตัวมันเติมว่านุยนั้น มันแต่งใจโคลกนุยกันนั้น <laughs> จะไหน พอแต่รูปว่า โนดลั่งข้าวหน้าจุดบุตรบุญธรรมเรื่อยลูกยก ก็ได้เป็นลูกตัวจริงแล้วที่วันนี้ จะได้รับมรดกกัน นี่ นี่ที่ดีใจน่าจะเป็นพวกนางนี่ นี่นี่จากกระบี่จากกระบี่ อ่านี่ทันโตทะลบซับซ้อน นอนไม่รับไปไล่ขึ้นเรา บอกแล้วเนี่ยแต่ว่างความคิดของเทียนกับคุยมือของวัวมันคนละเรื่องกัน <laughs> ก็วางมาตัวเติบกันเราตัวใหญ่นู้ แล้วจนหนาว่าตั้งจังอู้วัวแล้วแต่เทียนไม่เจือนี่ว่าปันเปื้อก็ ต้องไม่ป้านต้องไม่ป้านเทียนก็คิดอยู่ปานนั้นเนี่ย กับปันเปื้อ <laughs> เทียนเปล่าจีกเลย ก็ ขึ้นที่วัดร่องกับวัดร่อง จากกระบี่นะครับจากกระบี่เป็นควายชนะครับเป็นควายชนะโนดดอกอัจฉริยะ ครับรับเรือสามารถครับรับเรือสามารถ เป็นศึกที่หญิงใหญ่ใหญ่หญิงนะครับชนกันซ่องลานหนึ่งแสนบาท หลับเกินร่องลานและก็เสื้อสามารถนะครับ ถือว่าเป็นกูที่ดังที่สุดในเราบ้านเริ่มนะครับเป็นกูที่ก็พูดถึงกันมาที่สุด กูนี้นะครับ มาใต้รูกับใต้รู